สวัสดีครับทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบแจ้งของหายนะครับ จะเอาไปใช้ในโรงเรียน ในองค์กรหน่วยงานต่างๆ หรือว่าไปใช้ใน หน่วยงานราชการหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ลองดูกันนะว่าจะไปใช้งานได้แบบไหนบ้างอ่ะเดี๋ยวลองมาดูวิธีการใช้งานดีกว่านะครับ วิธีการใช้งานเนี่ยก็จะมี 2 ลักษณะครับ ลักษณะแรกก็คือ แอดมินเนี่ย เป็นคนกรอกข้อมูลแจ้งเองครับเดี๋ยวเข้าสู่ระบบก่อน นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรายชื่อแจ้งของหายนะครับ ก็จะเป็น list รายการตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือแจ้งของหายนะครับ ก็มีคน walk in เข้ามาถูกไหมครับ แล้วก็ให้แอดมินเป็นคนกรอกเข้าไปเองอันนี้วิธีหนึ่งนะครับ ให้แอดมินกรอกเข้าไปเอง เดี๋ยวแอดมินก็กรอกเข้าไปครับ เช่น แล้วก็กรอกข้อมูลลงไปครับ ชื่อแล้วก็รูปของหายถ้ามี นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ แล้วก็กดแจ้งของหาย ปึ๊บเห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะมาครับ ชื่อบาสหายที่ลานจอดรถ รูปของที่หายเราก็กดดูครับ นี่ของเนี่ยคือหายใช่ไหมก็กดดูได้เลย อันนี้ก็คือเมื่อเจอของแล้ว นะครับ เมื่อเจอของแล้วหมายความว่า ถ้าเจอของแล้วเนี่ย เราก็อาจจะมีการส่งมอบกันเมื่อออกมาเป็นหลักฐานในการเจอของแล้วนะครับ คนที่ทำของหายก็มารับของ ตรงนี้ก็กดลบ กดลบได้ลบข้อมูลออก คราวนี้เมื่อเจอของแล้วทำไงครับ ให้กดคำว่าแก้ไข นี่ครับสมมติว่าเราก็อัปโหลดรูปครับ เจอของแล้วมอบของกัน เสร็จแล้วก็อัปโหลดรูปลงไปครับ ก็กดอัปโหลดเลย โอเค พอเรากดอัปโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเจอรูปของที่หายถูกไหมครับ แล้วก็ดูรูปเมื่อเจอแล้วนะครับ ส่งมอบใช่ไหมครับ โดยการกดแก้ไขตรงนี้นะเป็นไงครับ ก็ ใช้งานง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนต่อมานะครับ วิธีที่2คือ ให้คนหาย คนที่ทำของหายนะกรอกเข้ามาเองนะครับ เราก็จะมีอีกหน้าหนึ่ง คือหน้านี้ครับ เป็นฟอร์ม นะครับ ให้กรอกเข้ามาเองเลย สมมติว่าชื่อแจ้งชื่อ นกนะครับ ของที่หายก็คือ ที่โรง อาหาร แล้วก็อัปโหลดเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่รูปของหายนะครับ ถ้ามีที่จริงแล้วจำเป็นนะต้องใส่ เพราะว่ามันก็หายากถ้าไม่มีรูปตัวอย่างให้ดู นะครับ แล้วก็กดแจ้งของหาย คราวนี้ข้อแตกต่างจากตรงนี้คือแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามีคนมาแจ้งนะครับ เราก็เลยทำให้มันแจ้งเตือนผ่านTelegram นะครับ เพราะว่า Line เนี่ย ไม่รู้ว่าตอนที่ดูคลิปเนี่ย Line อาจจะยกเลิกใช้ไปแล้วนะครับ ก็คือตัว Line Notify นะครับ อาจจะยกเลิกใช้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำให้มันแจ้งเตือนผ่าน Telegram ไปเลยนะครับ ก็กดแจ้งของหายครับ โอเคเรากรอกอะไรหมดแล้วนะ เราก็กดคำว่าแจ้งของหาย แล้วก็กรอกอะไรครบนะครับ แล้วก็กดคำว่าแจ้งของหายนะครับ เห็นไหมก็ส่งมาที่ Telegram นะครับ นี่เห็นไหมครับว่ามีของหายรูปภาพก็คือรูปนี้นะครับ นี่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 ขึ้นมานะครับ ก็คือ ถ้าเป็นคนภายนอกมาแจ้งเนี่ย ไม่ได้ walk in เข้ามาเนี่ย ก็สามารถดูที่ Telegram Notify ได้นะครับ เราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมีคนมาแจ้งนะแล้วก็มาดูที่แดชบอร์ดครับ กด F5 สักครั้งนึงนี่ก็เห็นนะครับว่ามีคนแจ้งเข้ามานี่รูปของที่หายนะครับสมมติว่าเจอของแล้วก็กดแก้ไข แล้วก็อัปโหลดรูปเหมือนเดิมครับ โอเคสมมติว่าผมอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็กด เห็นไหมเจอรูปแล้ว นี่ประมาณนี้ สมมติว่าจะกดลบนะครับ ก็กดลบแล้วก็กดใช่ ก็จะถูกลบออกจากระบบนะครับ เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวระบบนะครับ การแจ้งของหายนะครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลายแบบนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ แล้วก็ถ้าอยากจะจ้างเขียนโปรแกรมอะไรก็ติดต่อมาที่ Line@ ได้เลยครับ ด้านล่าง